คือบัก800,000หรือว่าซุปเปอร์เล็กสอนอีสานฮะยอดมวยดังในอดีต
ครับ
ฉายาหมัดรีโมทหรือว่าฉายาบัก800,000นะเอาลูกชายชื่อแปดแสนเล็กตามเลย
ครับสมัยอดีตนั้นแปะ บัก800,000เล็กครับ
เป็นน้องแท้ๆนะครับพ่อมาให้กำลังใจ
บัก
ของลุมพินีในยุค
วันนี้ต่อเขา1 ปอนด์
มาแล้วครับเพื่อความ แล้วก่อน
ครับก็ความดุเดือดเร้าใจในแล้วก็ทั้งปีผู้ที่ถือว่าเป็นสุดยอด
<laughs> ช็อต
ควายทองยิมซิด
เป็น อีสานต่ออีสานอีกแล้วนะครับ
น้ำยืนอุบล
แล้วกับมวยจาก
หนองหาน
ดินแดนบังไฟล้านขึ้นอีกแล้วครับ
แล้วโอ้โหหมัดซ้ายหมัดฟ้าพยับนี่เก่งแน่นครับ
โอ้โห
ชิงต่อยก่อนเลย
1 2 3เลยครับ
เป็นมวยที่ว่ากันว่าสายเลือดที่โอ้ยเนี่ยครับแข้งขวาซ้ายครับเกือบไป
พร้อมค่ายใหญ่เหมือนกันครับค่ายราชา
อีกคราวที่แล้วนั้น
โอ้
ซีดเลยครับแฟนพันธุ์ก็ซีดไปด้วย
โดนแล้วแกว่งไปแกว่งมาครับแต่ว่าพอช่วงปลายๆครับ
โอ้
ทนได้ไปปลายก็ขอ
ท่านที่เป็นโรคหัวใจก็ต้องระวังด้วยนะครับ
แล้ว สองมีไว้ นักชกที่ลงทุน
อ้าวครับตอนนี้มาแล้วครับ
โอ้
โชว์หมัดเพลงหมัดต้นแล้วครับแปดแสนเล็ก รายการวันที่ 5 เมษายนครับศึกเกียรติเพชรเดี๋ยวเรียนให้ทราบครับยิ่งใหญ่ในรอบหลายปีของวงการมวยครับ
ครับ ก็มีอะไรดีๆรวมอยู่ที่วันที่5เยอะมากครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราชมกันก่อนยกที่2
ครับ
โอ้เดือดแล้วครับคู่นี้
โอ้โหสับครับปักลูกทอยลงไปครับ
ตั้งศอกตรงๆแล้วอัดลงไปนะครับ
โอ้อาครับแข้งซ้ายแลกกับแข้งขวาครับกับหมัดซ้ายดูครับเจาะยางก่อน
ดุเดือดไม่ดุเดือดครับ
เป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดทั้งสองคนแล้วครับ
อาจจะพูดภาษาบ้านๆก็เขี้ยวเจอเขี้ยวแล้วครับคู่นี้
โอ้ไม่น่าเชื่อครับอายุ 19 ปีเท่ากันนะครับมวยคู่นี้
ดูครับฟ้าพยับหมัดซ้ายนี่ยังไม่ปล่อยเลยครับหมัดเด็ดของฟ้าพยับยังไม่ปล่อย หาช่องยังไม่เจอ800,000แล้วนี่ชิงต่อยทุกครั้งเลย
ก็ออกได้เร็วกว่าครับอาวุธ ที่เรียกว่าสปีดของอาวุธนั้นเร็วกว่าอ้าวนี่ครับแข้งขวา
สายเลือดดีครับแปดแสนเล็ก
โอ้มาแล้วครับแข้งซ้ายของฟ้าพยับ โอ้ยมาครับ2 ดอก
โอ้โหหมัดขวามาครับ
อุ้ยสับ
ศอกโอ้โห
โอ
อาวุธน่ากลัวมากครับ
้
เอาละสับ ต่อยสับสับ
โอ้โหดูครับแม่อาวุธของเขาครับ แต่ว่าฟ้าพยับยังเฉยๆครับ โดนไปก็ยังทนได้
คู่นี้ชกเสร็จก็ต้องเช็คประสาทด้วยนะ
แม่ต้องโอ้ศอกนี่ต้องระวังนะครับ ไม่บังไม่กันนั้น
โอ้
โดนเปลือกตาโดน
เป้าเดียวเป้าบนอย่างเดียวเลยคู่นี้โอ้หมัดซ้ายไปแล้วครับต่อยแล้วครับ
คนละชุดไหม คนละชุดไหม เอ้าขวา ขวา เอาแล้วครับ ท่านที่เป็นโรคหัวใจ อนุญาตให้ใช้นิ้วปิดตาได้ครับ
ดูครับพวกเล่นไม่ค่อยบังเลยฮะ ออกอะไรก็โดนเลยนะคุณธนกร
โอ้ยเอาครับปักไปอีกแล้วครับไม่ใช่ฤาษีบทยาครับแต่ว่าปักลงไปเฉยๆ
แปดแสนเล็ก โอ้โหกล้าจริงๆครับ
โอ้ เอาครับยางครับ
อันนี้ต้องชกให้ถูกใจคุณพ่อนะ โอ้ไม่เอาครับไม่ซ้ำไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้ยอดเยี่ยมครับน้ำใจนักกีฬา
โอ
ถือ้ว่าเป็นสุภาพบุรุษครับเป็นสุภาพบุรุษ
ต้องชมครับลูกนี้ครับมาครับมาครับสู้กันแบบใสสะอาดดีกว่ามีเสน่ห์มากกว่าครับ นี่คือมวยไทยเสียบครับมาแล้วครับอ้าวครับขวากับซ้าย
จะนั่งในดวงใจของแฟนมวยเจ็ดสีได้ก็ต้องแฟร์ทุกอย่างครับโดยเฉพาะน้ำใจนักกีฬานั้นต้องยอดเยี่ยมครับ
ถ้า ปล่อยได้อย่างนี้ก็ติดตาแล้วครับ ได้อย่างนี้ก็ติดตาแล้วครับ แล้วครับพักให้น้ำครับ
นำเอาสุดยอดโปรโมเตอร์ของเมืองไทยทรงชัยรัตนบันเสียเนาวชิระ รัตนวงศ์แล้วก็คุณทุนเกียรติเพชรจัดศึกคู่มวยครับที่แฟนมวยไม่มีโอกาสได้ดูก็จะมีโอกาสได้ดูแสงมณีเจอกับประจันฉายพลกฤษเจอกับหยกเพชรวันฉลองเจออินทรีขาววันเฉลิมกับธงชัยเพชรทวีกับธนนชัยยอดทองไทยกับฤทธิเดช
ตามกันต่อครับยก3
ห้ามกระพริบตาแล้วครับยกนี้ ยกที่3แล้ว
ใครจะสุดยอดกว่าครับ
แปดแสนเล็กกับฟ้าพยับครับคู่เดือดมาแล้วรอบหนึ่ง
129 กับ 130
โอ้ชกกันยังก็โกรธข้ามปีกันเลยนะ
โอ้ศอกครับ ดูครับหมัดไม่โดน แม้แต่ว่ายังไม่โชว์เพลงเข่าครับ โอ้สับครับ
ฟ้าพยับ
ใครดีใครอยู่ครับ
นั้นสงสัยนะครับว่าแพ้ได้ยังไงครับคราวที่แล้ว
โอ้
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
โอ้ศอกซ้ายเต็มคางครับ
เรียบร้อย
นับไม่ต้องนับถึง10แล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ก็เป็นการชนะแบบ TKO ฮะนับไม่ถึง10ครับ
โอ้โห ขอเสียงข้างล่างด้วยครับ
เด็ดขาดเลยครับ โอ้โดนศอกครับไม่ทันระวังครับศอกซ้ายงัดเข้าไปเปรี้ยงเดียวจบครับ
ขอข้างล่างนะครับเสียง เทคนิคมีภาพช้าไหมครับขอชมหน่อย
โอ
เด็ดขาดไป้เลยครับ ไม่ต้องสงสัยกันให้จบไปเลยครับดูภาพช้านะครับ ก็วัดดวงกันนะครับโอ้แต่ว่าสุดท้ายฟ้าพยับโดนจังกว่าครับ ดูนะครับ โอ้โหซ้ายเต็มๆเลยครับลูกนี้
โอ้ตั้งใจศอกเลยครับดูครับง้างแล้วก็โชะครับ
มวยขวานะครับ แปดแสนเล็กแต่สับด้วยซ้ายครับ โอ้โห ชนะอีกครั้งครับรางวัล